นี้ก็จะให้มาดู เรียบร้อยคร่าวๆลูก53ลาซาด้านะครับ มันลงไม่ทันนะครับ นี่ดูสายนะครับ นี่ ต้องยกขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหม น้ำหนู108 38นะครับ จับใส่มาเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใจโยเรซิ่งครับ ก็วันนี้ก็จะให้มาดู เรียบร้อยคร่าวๆคลิปสั้นๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับภาพรวมๆ บางคนก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าตังค์ก็จะหมดแล้วนะครับ จะ ซื้อใหม่นะครับนี่ซื้อนี้นี่ นี่ ซื้อ ประมาณนี้ครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยตอนนี้ ก็ลื่นอยู่นะครับพอสมควรอยู่นะครับ ก็เป็นสแตนนะครับตั้ง ก็เป็น ทำป้ายมาไว้เฉยๆครับก็เป็น อู่เล็กครับนี่ อู่เล็กๆเด็กประกอบนะครับ ก็หัดทำกันนะครับเรียบร้อย ก็ทำได้ครับ110ก็ทำได้ครับ ก็ เรียนรู้จาก ช่างอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับก็ทำได้ หลายหลายรุ่นอยู่นะครับรถก็ คนแถวบ้านก็เอามาให้ทำ อยู่นะครับเกือบจะทุกวันเลยนะครับทำรถ ก็ขาดตอนนี้อุปกรณ์ก็ขาดปั๊มลมนะครับแล้วก็ บล็อก อะไร ปั๊มลมแล้วก็ บล็อกไฟฟ้าแล้วก็ อะไรบล็อกขันคลัตช์นะครับตรงนี้อะไร ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เป็นขบวนปูนะครับ นี่เหมือนเดิม ฟองน้ำมันก็สายรัดก็หลุดแล้วนะครับน้ำมันลงไม่ทันนะครับขับมา ผมว่าแล้วทำไมรถบินออก เนี่ยก็จะประมาณนี้ ก็ จะไปถ่ายให้ดูอีก นะครับ ก็ขอกินข้าวก่อนนะครับเพราะอันนี้ก็ เพิ่งไปทำงานมานะครับก็เสียงแหบนิดนึงครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ จะกินข้าวก่อนครับก็ ขอจะกินข้าวครับไป โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเรียบร้อย ก็เย็นแล้วนะครับ ก็เพิ่งไปจับปลามานะครับ ไม่ได้ถ่ายครับตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ไปจับปลาเลยนะครับ หรือไม่ได้ถ่ายให้ดู วันนี้ก็จะถ่ายให้ดูครับตอนเย็นนะครับ นี่เป็นสแตนครับสแตน นี่ครับ คร่าวๆนะครับนี่คร่าวๆมารีวิวเฉยๆนะครับ <laughs> นี่ก็เป็น ลูก53ลาซาด้านะครับ นี่53ลาซาด้านะครับ ลูกลาซาด้านะครับ ก็ดีอยู่ใช้ดีอยู่นะครับ ของลาซาด้านะครับ ต้อง ซื้อ ชุดหน้าใหม่ครับ ชุดกลับ ชุดกลับหน้าชุดอะไรนี่ครับซื้อใหม่ครับ ต้องซื้อใหม่ครับ นี่ก็หลุดอีกแล้วครับ นี่ ของคุณก็ต้องซื้อใหม่ครับชิ้นดำก็ต้องซื้อใหม่ครับตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ประมาณ คลิปก็ไม่ยาวมากครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงครับ ว่าเสียงเครื่องจะเงียบหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มันลงไม่ทันนะครับนี่ดูสายนะครับนี่ ต้องยกขึ้นเอานะครับ เห็นไหม ต้องเปลี่ยน สาย พาดมาตรงนี้นะครับนี่ให้ฟังเสียงครับ คาบูก็ จูนมั่วๆมานะครับ จูนตั้งแต่ไล่รถนะครับ จูน หนูยังไม่ได้ไล่ครับเลยจับใส่เลยนะครับหนู108 38นะครับจับใส่มาเลยนะครับ ก็จูนมานะครับ ได้ง่ายอยู่นะครับ มันก็มีจังหวะแน่นไม่แน่นบ้างนะครับ ว่า ก็จะล้มนะครับ นี่ก็เป็นกล่องเดิมนะครับใส่เป็นกล่องเดิมอยู่นะครับ ก็เบาๆเลยครับรถ เครื่อง เดี๋ยวที่สีนะครับ นี่ นะครับฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเครื่อง นี่ครับน้ำมันลงไม่ทันอีกแล้วนะครับ นี่ดูน้ำมันนะครับน้ำมันลงไม่ทันนะครับ น้ำมันลงไม่ทัน นะครับ นี่เสียงมันดังแก๊กแก๊กแก๊กนี่ก็เป็นเสียง ที่ดังแก๊กแก๊กนี่เป็นเสียงโซ่ราวลิ้นนะครับเพราะว่า มันโดนความร้อนแล้วมันจะหย่อน ก็มันก็จะ ไปตีกับเชือกบ้าง ต้อง ตั้งอะไรต้องเปลี่ยน สปริงดันโซ่ใหม่นะครับแล้วก็อะไรอีก ตัวดันโซ่นะครับเปลี่ยนใหม่ ก็เปลี่ยนเองเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับลองหัดทำเองครับ ลองไล่เองดูนะครับ นี่ครับเครื่องก็เป็น53พูดไปแล้วนะครับ เบ้าฝานี่ต้องจิกนะครับ ถ้าจะใส่53นะครับ ไม่งั้นจะชนนะครับ ไม่รู้ว่าจะชน หรือเปล่าครับบางคัน ผมจิกไปเลยครับเบ้า53นะครับจิกมา80 บาทนะครับ ก็มาประกอบนะครับไม่ได้ทากาวนะครับ ไปกินฝาไม่ทากาวครับ แล้วก็ไปกินตีนเสื้อ ไม่ก็ไม่ได้ ทากาวนะครับ ก็ประกอบใส่เลยครับ คันนี้ ตั้งวาล์วก็เป็น ธรรมดาทั่วไปครับของแคม ของสำนักแคม ตั้งประมาณนั้น ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ ก็ฟังเสียงประมาณนี้ครับ ภาพรวมๆ ก็ขอจะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ